สวัสดีครับยังอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองอีกเช่นเคยวันนี้นะครับ มีรถเข้ามาใหม่ 1 คันเป็นรถที่ ถือว่าน่าสนใจนะครับยิ่งเป็นมือสองราคาค่าตัวก็ สุดคุ้ม นะเพราะว่าด้วยสภาพ และก็ด้วยแบรนด์ของตัวรถเองนะครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับราคานะตัวนี้ ป้ายแดงก็เกินล้านนะครับ ตัวนี้ปี 19 ด้วย นะครับปี 19 ตอนนี้ก็ เปิดอยู่ที่ 815,000 บาท ก็ประหยัดไป หลักแสนหลายแสนนะครับ ประมาณ 200,000 หน่อยๆสภาพนะครับเข้ามาใหม่แรกเข้า ตัวนี้สีแดงนะครับสีแดงเลย นะครับสีแดงตัดกับ ชุดแต่งร็อคโค่สีดำ นะครับ เป็นเครื่อง 2.8 ขับ 2 นะครับ แรงนะตัว 2.8 เนี่ย รายละเอียดด้านหน้านะครับ นะ ตามสไตล์ของรถ หล่อๆดุๆสปอร์ต นะ โตโยต้าก็ตกแต่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษตกแต่งร็อคโค่ นะครับ เน้นให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตมีความ คล่องตัวนะ ดูหล่อเหลาการนะครับเหลี่ยมสันต่างๆสีสันต่างๆที่ตกแต่งเข้ามา เนี่ย ก็ลงตัวนะครับสำหรับหน้านี้ นะสีแดงคันนี้เครื่อง 2.8 นะครับ นะรถปี 19.19 นะครับรถคันนี้นะครับ เข้ามาใหม่ๆ นะครับกุญแจก็ เป็นแบบ keyless นะครับ ภายในภายนอกก็เน้นในเรื่องของโทนสีดำแบบ piano black นะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะ กุญแจทรงเดียวกับ ตัว Fortuner แหละนะครับ Toyota ก็จะไม่แตกต่างกันมากในเรื่องของ part แล้วก็พวกกุญแจพวกนี้นะครับ กระจกทั้ง 4 บานเป็นออโต้นะ ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับ ตัวท็อปนะชุดแต่งภายใน เน้นในเรื่องความสปอร์ตนะ เน้นในเรื่องความสปอร์ตก็ เล่นสีสันเข้าไปเป็นสีดำ piano black นะครับตกแต่งกับสีเงินเมทัลลิก นะครับให้ความสปอร์ตความสวย กระชับทะมัดทะแมงนะ พวงมาลัยนะครับทรงสปอร์ต3ก้านเป็น multifunction มี cruise control นะเพราะเครื่องตัวนี้มันเป็น 2.8 แล้วนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะ มีโหมด S มาให้ก็สามารถที่จะ shift up shift down เกียร์ได้นะครับโหมด power mode eco mode นะครับ นะเพิ่มพละกำลังหรือว่าเพิ่มความประหยัด จอนะครับก็เป็นจอสัมผัส ให้มา Air Auto ตัวนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียว นะค่อนข้างสวยค่อนข้างลงตัวนะครับ ไมล์ 70,000 นะครับ ไมล์ 70,000 กับราคาค่าตัวนะตอนนี้นะครับ 815,000 บาท รถปี 19 นะครับจด 19 เลยตัวนี้ ออปชั่นนะครับ traction control นะป้องกันลื่นไถลของตัวรถระบบเบรก ABS EBD A มีเยอะนะครับมีทั้ง VSC ก็คือตัว ป้องกันการ ลื่นไถลของตัวรถนี่แหละนะครับหรือว่า traction นี่แหละมาให้ก็ ทำให้รถเนี่ยขับขี่สนุกขึ้นนะครับมีสมรรถนะ ที่ดีขึ้น นะอันนี้ถอดชิปการ์ดไว้นะครับถอด ตัว SD การ์ดไว้ นะเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถอดไว้เวลาลูกค้าซื้อไปเราก็ติดตั้งให้นะ สภาพค่อนข้างสวยนะครับเป็นรถที่ใช้งานน้อย แล้วก็ทนุถนอมนะคันนี้ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะสภาพนี่ ภายในนี่ขนาดเข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำการคลีนเนี่ย ยังดูดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตามสไตล์ นะจอนี้ก็เชื่อมต่อพวก T-Connect ได้นะครับ นะเชื่อมต่อ T-Connect ได้ นะครับขับเดินทางไกลสนุกรถประมาณนี้นะครับ ถ้าใครได้คันนี้ไปก็คุ้มค่านะครับ ประหยัดไปหลายแสนนะสภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวคลีนให้นะครับ นะ มีแอร์ด้านหลังนะครับนะออปชั่นตัว G แหละนะครับ ตัว 2.8G เอามาตกแต่งเป็นตัว rocco ตกแต่งหน้าทาปากก็เพิ่มมูลค่าแล้วก็ความหรูหราขึ้นมานะครับตามสไตล์ของค่ายรถยนต์ต่างๆแหละ นะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ7ใบ7ลูก นะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับนะ ดอกยางก็ 90% นะครับ sport bar ตัดสีเทาดำ นะสีเทาดำกับสีดำ piano black ยกกระบะขอบกระบะขึ้นให้เกิดความสปอร์ตความสวย ทุกวันนี้เนาะการออกแบบรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะก็ไม่ได้แบบว่าออกแบบมาเพื่อเป็นการเชิงพาณิชย์หรือว่าบรรทุกอย่างเดียวนะครับ ก็เน้นในเรื่องของความสวยงามเป็นรถยนต์นั่งนะบางคันหรูหรากว่ารถยนต์นั่งอีกนะครับ ด้านหลังก็มีกล้องให้นะครับ กล้องถอยให้ แม็กก็สปอร์ตนะครับ แม็กสปอร์ตยางสวยงาม คือรถสภาพสวยนะครับเข้ามาใหม่ๆเนี่ยดูดีดูสวยงามขนาดนี้แล้ว นะราคาก็ drop ลงไปเยอะนะครับจากเกินล้านเหลืออยู่ 815,000 บาท ได้สีแดงสวยๆ เดี๋ยวขัดเคลือบสักหน่อยนะครับสวยงามแน่นอนอันนี้ นะครับใครมา ก่อนได้ก่อนนะสำหรับ ร็อคโค่เกียร์ Auto นานๆผมจะได้เข้ามานะครับ เข้ามาทีก็ดูสวยอยู่นะดูสวยมากนะครับดูถูกใจมากเลย นะครับเป็นรถที่ นักเล่นรถกระบะนะ นักเล่นรถกระบะ ใฝ่ฝันนะครับอยากจะมี ไว้ครอบครองเป็นเจ้าของ นะครับ โดยรวมน่าใช้ครับ นะเดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนนะโครงสร้างเป็นไงบ้าง นะครับสวยงามขนาดไหนเพราะว่า พวกประตูกระจกซอกในต่างๆนะครับ เดิมแล้วนะ เดิมหมดทุกอย่างไม่มีตำหนิและ ดูห้องเครื่องกันก่อนเป็นยังไง ภาษีพรบไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวต่อให้นะ น็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆตัวนี้นะครับ ฝาก็เดิม นะครับ น็อตเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ก็รถปี 1819 เนาะนะครับตัวนี้จด 19 ด้วย นะครับ 815,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เลื่อนล้นฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นกว่านะครับ 16,000 6 ปีนะครับ ฟรีดาวจัดเต็มมีดาวก็ลดหย่อนผ่อนลงไปนะครับ ในเรื่องของราคาซื้อสดก็มีแวตนะครับธรรมดาของการซื้อขายในรูปแบบของบริษัทนะ ตัวนี้นะครับป้ายกรุงเทพนะ รถสวยๆ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นตัว Revo rocco 2.8 ขับ 2 นะ ใครชอบ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับจองก่อนได้ก่อน ต่างจังหวัดก็โอนจองล็อกรถมาดูรถไม่ชอบก็คืนจองกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอัปเดตไว้เท่านี้ก่อนนะครับรถ สวยเข้าใหม่ ประจำสัปดาห์นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ